ทำธุรกิจแบบมีร้านค้าเนี่ยป้ายสำคัญนะครับสำคัญแบบโคตรสำคัญเลยนะครับเพราะว่าอะไรป้ายมันเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคุณขายอะไรนะครับแต่คนส่วนมากที่ผมเห็นนะครับก็คือว่าป้ายทำออกมาเนี่ยอ่านไม่รู้เรื่องหรือว่าทำตัวหนังสือเป็นฟอนต์ที่มันอ่านยากอ่านลำบากต้องใช้เวลานานกว่าจะอ่านรู้เรื่องนะครับหรือว่าเอาป้ายไว้สูงเกินไปหรือว่าต่ำเกินไปโดยที่สายตาของคนทั่วๆไปเนี่ยมองไม่เห็นตำแหน่งของป้ายสำคัญฟอนต์ตัวหนังสือสำคัญนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าชอบไปทำป้ายที่มีลวดลายให้มันอ่านยากก็คือประมาณว่าต้องยืนแล้วก็มองอยู่ตั้งนานครับว่าจริงๆแล้วอ่ะป้ายเนี่ยเขียนว่าอะไรถ้าทำแบบนี้นะคุณจะสูญเสียลูกค้าไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวป้ายควรจะอยู่ในระดับสายตาของผู้คน ฟอนต์ตัวหนังสือให้อ่านง่ายอย่ามีลวดลายมากเกินไปเพราะว่าป้ายจะเป็นตัวบอกว่าสินค้าคุณคืออะไรบริการของคุณคืออะไรลูกค้าจะเข้าหรือไม่เข้าร้านของคุณนะครับป้ายก็สำคัญครับผมตลอดสิบปีที่ผมทำธุรกิจมานะครับลูกค้าผมแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากออนไลน์ผมตอบแชทลูกค้าไปแล้วกว่า หนึ่งแสน คนนะครับนักธุรกิจท่านไหนที่อยากมียอดขายเพิ่มขึ้นด้วยออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงปรึกษาผมได้นะครับผมบ๊อบบี้พ่อมดออนไลน์